สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันหลังหลังคริสต์มาสก็จะมา มากับคุณแม่นะคะพาคุณสวยมา shopping เอาไปไหนล่ะคะ <laughs> ไม่เอาหมอ อืมวันนี้เรามา shopping ที่ Ulta Beauty นะคะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูหลาย ๆ แบรนด์นะคะ ก็มี ก็มีหลายแบรนด์เลยค่ะ ดูว่าวันนี้นะคะเราจะได้อะไรนะคะ สวยงามมากมายใหญ่มาก นี่เป็น เคาน์เตอร์ของ แม็ก นะคะ ก็จะมีกระจก อันนี้ก็ออฟฟิศของมิกกี้ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวเก็บกระเป๋าก่อน อ่ะก็จะเป็นชุดก็ประมาณนี้นะคะ ของ แม็ก ก็มีแบบคอลเลกชันนี้ อันนี้เป็น แบบนี้เป็นเนื้อ liquid แล้วก็เป็นครีม
อยากได้ลิปสติกสีช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต นี่ไงของแม่ แม่
อืม
แม่จะชอบเป็นแบบเนื้อครีมครีมนิดนึงใช่ไหมนี่ไง สไตล์ช็อกโกแลตของแม่ ลองไหม อ่ะ ก็พาคุณแม่ไปดูน้ำหอมนะคะ
อยากทา
โอ๊ยอย่าพึ่งค่ะอ๋อจะทาไหมบอเดี๋ยวไปเอา tester เขาทาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปร้าน เพราะว่าเราจะถามว่าก่อนที่เราจ่ายเราต้องจ่ายเงินก่อน ค่ะคุณแม่อยากทาลิป ก็คุณแม่ก็ไปลองสีนะคะ สีทาเล็บโอ๊ยไม่ใช่สีทาเล็บ <laughs> สีทาปากลิปสติกนะคะ เอามาดูสิเป็นยังไงบ้าง โอ้ยดูปากนางสิคะ ค่ะทิ้งขยะค่ะ อ่ะห่อห่อเนี่ยทิ้งขยะตรงนี้ค่ะ ก็จะมี account อย่างนี้นะคะเขาก็จะมีแบบว่าโอ้เขาไม่ใช่ account เคาน์เตอร์นะคะ มันก็จะมีแบบ ไม้ที่ทาแล้วก็ ขยะตรงนั้นนะคะคุณแม่ก็ทิ้งแล้ว ก็จะมีแบบว่า เป็นแบบที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้คนมาลองสินค้าแล้วก็มี tester อันนี้พาคุณแม่ไปดูนะคะ ไปดูน้ำหอมค่ะ อันนี้เป็นของ Marc Jacobs นะคะ กลิ่นนี้หอมนะคะ ชอบก็หอมทุก ทุกกลิ่น แม่ใช้ของ Lancôme ใช่ไหม อันนี้ Juicy Couture อืม และเป็นของ Chanel Chanel นะคะ สรุปนะคะ คุณแม่ได้นี่นะคะ ได้ Dior J'adore ตัวนี้นะคะ ตัวที่เอ่อชาลีนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็จะมีห่วงทองทองล้อมรอบค่ะ <laughs> ตัวนี้นะคะที่อเมริกาขายราคา หนึ่งร้อยเนี่ยคะหนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ ก็จะบวก tax อะไรไปอีกนะคะ ก็จุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดออสนะคะ ก็ของนะคะ
สเต็กเซฟสเต็ก six feet
ติดไปสุดละ
ของอยู่ในนี่ติด
อืม อันนี้คุณแม่ชอบเป็นโบนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณห้าอันนี้แปดสิบสี่บวก tax นะคะ
ชอบชอบสีนี่ไหมเกี่ยมเอาดมเบิ่ง
สิบสี่ดอล อ่ะ เราลอง test ดูนะคะ นี่นะคะอันนี้คุณแม่ชอบของ อ๋อ อันนี้มันไม่ใช่ของ Prada อันนี้มันเรียกว่าอะไรอะ Vic Victor Victor something อ่ะ อ่านไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นป้ายให้นะคะ เอาป้ายไปขึ้นค่ะเนี่ยยี่ห้อนี้นะคะ ค่ะค่ะ อ่านไม่ออกขอโทษนะคะ มีซื้อได้แต่อ่านไม่ออกนะคะ ดูสิคะ ดู packaging น่ารักมาก มีความแบบ หรูหรา อ่ะนี่มีอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้อีกสีหนึ่งค่ะ โอ้กิ๊บเก๋สีแบบ match การแต่งตัวของเรามาก แบบ I'm going out ประมาณนั้นประมาณนั้น ก็มีสีม่วงๆอีกนิดนึงค่ะ แต่คิดว่าคุณแม่น่าจะชอบสีนี้อะเรามาลองกันนะคะว่า สีไหนนะคะจะชนะนะคะ แม่นางคนนี้เป็นแม่นางสีชมพู อ่า เหมือนแบบเขาเรียกอะไรองุ่นไวน์อะไรเงี้ยเข้มๆ ก็หอมนะคะ ให้คุณให้ตากล้องดมก่อนนะคะ หอมไหมคะ อ่ะ อันนี้ของอันนี้นะคะ แล้วก็ต้องค่า อันนี้เขาเอามาให้ดมเพื่อแบบลบเลือนกลิ่นเก่า โอเค เลือน อันนี้นะคะ ไม่รู้อะไรติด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  อืมมันยังไม่ค่อยมันกลิ่นเหมือนแบบ อธิบายไม่ถูก อ่ะกลิ่นนี้ไม่ได้ กลิ่นสุดท้ายนะคะ อืมกลิ่นอันนี้เหมือนแบบ เหมือนเหมือนลูกโป่ง เหมือนลูกโป่งที่เราเป่าอันอันตอนเด็กๆนะคะลูก มีความ chemical มากเลย มันเหมือนจำได้ไหมไอ้ลูกโป่งที่เราใส่หลอดเล็กๆแล้วเป่าเป็นลูกโป่งอะ
อ่า
กลิ่นเหมือนนั้นเลยอันนี้หอมสุด อันนี้เป็น Prada Prada อืม Prada ก็เฉยๆนะคะ แต่ packaging แบบ ดูดี ดูมีฐานะ <laughs> ค่ะ เอาไหม แม่ของแม่หอมสุด
อืม
หอมแล้ว อันเนี้ยมิกี่เคยใช้ อ่ะ เดี๋ยว อันนี้นะคะมิกี่เคยใช้ อันนี้ค่อนข้างหอม เดี๋ยวจะลองก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลองก่อน ยี่ห้อนี้มิกี่ก็มีเขาเรียกว่าเอเลี่ยน มันหอมมาก แต่มันจะแบบสำหรับบางคนก็จะบอกว่ามันหอมมากเกินไป แต่แพ็ค
ถ่ายถ่ายไปถ่ายยี่ห้อของผู้ชายด้วยแต่ให้คนเขาคนคนเขาดูด้วย
แพ็ค อ๋อ อุ๊ย อันนี้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอโทษนะคะที่แบบไม่ได้รู้ทุกยี่ห้อ อันนี้รู้จัก Juicy Couture อันนี้รู้จัก แต่ยี่ห้อบางยี่ห้อก็ไม่ไม่รู้จัก O U I Ulta Beauty นะคะ ก็แบบจะค่อนข้างใหญ่นะคะ มีเครื่องสำอางเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูนะคะ นี่ก็คือเป็นร้านเครื่องสำอางนะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่ เลย มีแต่เครื่องสำอาง ก็เห็นแล้วนะคะ Anastasia ค่ะ นี่ของ Benefit นะคะ มิกี่เคยทำงานให้ Benefit ด้วยนะคะ Benefit Cosmetics ทำแบบประมาณสองปีนะคะ ทำแล้วก็ขายเครื่องสำอาง แว็กคิ้ว แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็เขาก็จะมีแบบหลายตัวนะคะ ที่แบบ Give Me Brow อันนี้ก็เป็นแบบแปรงปัดธรรมดา แล้วก็จะมีแบบ พวก powder อะไรเงี้ย แต่ว่าแปรงนะคะที่มิกิชอบก็จะเป็น Anastasia นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราได้น้ำหอมของคุณแม่แล้วนะคะ มิกิจะไปดูที่เขียนคิ้วนะคะ เพราะว่าแปรงของที่เขียนคิ้วก็คือมัน มันพังแล้วอะค่ะ ก็ ใช้มาประมาณห้าปีนะคะ <laughs> ไม่ได้พูดเล่นนะคะ แปรงใช้มาประมาณห้าปียี่ห้อของ Anastasia นะคะ คือใช้ดีมาก แล้วก็จะไปดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้ที่เขียนคิ้วนะคะ ของอะไรนะคะ แปรงแล้วก็อาจจะเป็นหาแปรงนะคะ ค่ะ มิกิได้แล้วนะคะ แปรงของ Anastasia นะคะ ก็แท่งละแปรงเล็กๆอันนี้นะคะ สิบแปด ดอลลาร์นะคะ ก็จะประมาณเท่าไหร่ ราคาเมืองไทย สิบแปด คูณ สามสิบ ไปคิดเอาเอง <laughs> คิดไม่ออกตอนนี้ ค่ะ ค่ะเขาก็จะแต่ใช้ดีมาก มิกิใช้มาประมาณ ประมาณ สี่ห้า ปีอะค่ะ อย่างเงี้ย คือแต่ละคนก็ใช้ของแตกต่างกันเนาะ แต่มิกิส่วนมากเครื่องสำอางหรือว่าของใช้มิกิจะแบบอยู่ได้นานมากค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆมิกิจะทำคลิปนะคะ เขียนคิ้วให้ดูนะคะ ด้วยด้วยแท่งนี้นะคะ อ่ะ คุณแม่ก็ คุณแม่ก็ไปคิดเงินมาแล้วนะคะ ว่าเป็นเงินไทยประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ นะคะ อันนี้ เออ บางคนก็จะว่า อุ๊ย แพงอะไรเงี้ย แต่ แต่บางทีนะคะ ถ้าเราแบบ เมื่อกี้ทำงานแบบร้านเสริมสวยอย่างเงี้ย แล้วทำคิ้วให้คน บางทีอ่ะ เราเป็น เราเป็นช่างอะค่ะ เราก็ต้องแบบมีอุปกรณ์ที่มันดีใช่ไหมคะ อ่า ถามว่า ห้าร้อยสี่สิบ แพงไหม ก็แพงนะคะ แต่ว่าด้วยการที่ว่าเราใช้ทุกวันเกือบทุกวันนะคะ มิกิก็ว่ามันก็โอเค คุ้มนะคะ ก็ ก็สะดวกใครสะดวกมันนะคะ อันนี้นะคะ อือหือ เนี่ยเวลาแบบเทศกาลนะคะ Benefit Cosmetics อ่ะ เขาก็จะชอบแบบทำอะไรน่ารักน่ารัก ก็จะมีกล่องเป็นของขวัญ เป็น gift set ต่างๆนะคะ ว่าอันนี้ก็จะน่ารัก อันนี้เป็นโซนของ Benefit Cosmetics นะคะ ต่างๆ มิกิก็เคยทำงานให้แบรนด์นี้นะคะ ก็มีแบบเยอะ แต่แบรนด์นี้ packaging เขาจะแบบเป็นแบบสนุกสนุก เขาจะแบบไม่ค่อยเน้นแบบหรูหราอะไรมาก แต่มันก็ มันก็ แต่ก็ราคาก็โอเคนะคะ ก็แพงอยู่ <laughs> ค่ะ ถ้าคนที่แบบผิวแพ้ง่าย แพ้อะไรเยอะๆนะคะ มิกิจะแนะนำเลยนะคะ Tarte Cosmetics นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ อ่ะ ป้ายมันอยู่ไหนล่ะ ป้าย Tarte เดี๋ยวหาป้าย Tarte ก่อน เนี่ยนะคะ ยี่ห้อนี้ ค่ะ Tarte Cosmetics นะคะ จะเป็นแบบยี่ห้อที่แบบ อ่า วีแกน แล้วก็เขาจะไม่ค่อยมี chemical นะคะ ยี่ห้อนี้จะดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนแพ้ง่ายนะคะ ค่ะ มิกิจะพาไปดูฝั่ง Drugstore อ่า ของ Product นะคะ มันก็จะราคาแบบถูกขึ้นมานิดนึงนะคะ อือหือ ทางนี้นะคะ ก็จะแบบ Drugstore Product คือยังไงล่ะคะ ก็เหมือนแบบ บ้านนี้ก็แบบมันแบบว่า เออ สามารถมีขายทั่วไปตาม หรือตามร้านขายยาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบมีนะคะ ค่ะ มาดูนะคะว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ โอ้ย นึกว่าฟิล์มนะคะ กล่องละสิบห้า อันนี้มันเป็น shimmer ไอ้ที่แบบทาแล้วมัน spark spark อะแม่ โอ้เธออยู่ฟลอริดามันก็ มันเยือกเลย <laughs> ทั้ง Spark ทั้งอะไร แล้วแต่นะคะเงินใครเงินมัน อันนี้ก็อันนี้เป็นสีนะอันนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้
อยากได้สีแบบนี้แต่ให้มันมีทองทอง
แล้วก็สวย นี่ไงคุณแม่
เป็นเป็น spark
คุณแม่ อันนี้ Spark เนี่ย อันนี้ตัวนี้ Spark นี่ตัวนี้
ไหน
Spark อะ
นี่นะ
ใช่ค่ะสองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมิกิช่วยเลือกแป๊บนึง อันนี้นะคะแบบ travel size เลยนะคะ อันเล็กๆมากค่ะค่ะ อันนี้ nine ดอลลาร์ก็ประมาณคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อย สามร้อยแล้วนั้นก็จะมีโทนแบบ อันนี้ อันนี้โทนสีชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบ สีนี่ มิกี่อาจจะเอานะ เพราะมันกล่องแบบมันกล่องกระทัดรัดดี
อุ้ยอันนี้สวยกว่านี่
แต่ packaging มันไม่เลิศไง
อืม
<gasps> เขาชอบใครชอบมัน
แต่ข้างใน
โอ้โอ้ชิตชิต
ข้างในมันโก
อ๋อ sorry อันเนี้ยเห็นไหมมันจะมีความแบบโกอะ กล่องมันก็จะ มิกี่คงจะเอากล่องอันนี้แหละค่ะ
อืม
คุณแม่เอากล่องใหญ่มิกี่อันนี้ เราจะได้ไปแต่งหน้าด้วยกันไง
<laughs>
โอเค คือดูนะคะ ก็ค่อนสวยนะคะ มีแบบดู packaging อะค่ะ น่ารัก แล้วก็ไม่ค่อยแพง ยี่สิบดอลลาร์นะคะ เอาไปดูทางอื่นดีกว่า ไปดูยี่ห้ออื่น อันนี้ อันนี้ไม่มีอันไม่ออกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็
มออะไร
สวย แต่ว่ามันตอนนี้ก็เละมาก เพราะว่าคนเลือกเยอะแล้ว ทางนี้จะเป็น Cover Girl นะคะ ค่ะ หมดค่อนข้างจะเยอะล้างสต็อกไปเลยนะคะ
ได้ลิปมัน
ลิปมันนะคะ
ลิปกลอสในบ้านเรา
ลิปกลอส ลิปกลอสกับลิปมันมันคนละอันไหม อืม <laughs>
ลิปกลอส
อ่ะ shopping ก่อนนะคะ
เอา
นี่เป็นของว่า เอ็น วาย เอ็กซ์ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ ก็ไม่ได้ใหม่มาก แต่ถ้าเปรียบเทียบกับหลาย ๆ แบรนด์ก็ใหม่นะคะ และราคาเขาก็จะค่อนข้างเบา ๆ นะคะ ไม่แพงมากนะคะ ของอันนี้มี เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวมิกี่ถ่ายเป็นมุมก่อนนะคะ ดูนะคะ อันนี้ก็ เหมือนแบบไม่มีความรู้สึกเหมือนแบบว่าเขาจะมีความแบบเป็นน้องของแม็กนิดนึงอะค่ะ <laughs> มันจะโทนแบบดำๆ เป็นเน้นสีๆนิดนึงนะคะ ก็ ก็ราคาดีนะคะ ไม่แพงมากอันนี้นะคะ
คน
อันนี้เป็น Mickey and Friends นะคะ
นั่น
Palette อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเขามี palette อะไรบ้าง อันนี้เป็น เออนี่ ก็ค่อนข้างจะแบบนี่นะคะ มันก็อาจจะแบบว่าเละๆนิดนึงนะคะเพราะว่าคนก็มาช็อปเยอะมากแล้ว มีแบบเยอะมากนะคะ อันนี้ของอาเรียนาหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูนะคะ เยอะมาก มีหลายรูปแบบหลายราคานะคะ มันเป็นของดิสนีย์นั่นนู่นนี่ ก็หลายอย่างก็แบบ หมดหมดไปบ้างนะคะ อันนี้ที่มิกิกับคุณแม่ได้นะคะ มันมีความแบบ cool อะกาแล็กซี่นั่นนู่นนี่มีหลายแบบ อันนี้ อันนี้ก็สีสวยนะคุณแม่มีเยอะมากเหมือนกันอันเนี้ย อันนี้ก็สีสวยมาก มีหลายสีเยอะมาก สีฟ้าสีอะไร อุ้ยแต่มันเราเอาไปละอ้าวเราใช้แล้วเราค่อยมาซื้อใหม่ดีกว่า อุ้ยอันนี้เป็นแบบ colorful มากเลยค่ะ แต่ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีสีระยิบระยับตอนนี้เรามา T.J.MAXX นะคะ T.J.MAXX ก็เป็นแบบร้านที่เขาขายแบบของแบรนด์ลดราคานะคะ ก็จะมีกระเป๋าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พาคุณแม่มาเดินดูนะคะ กระเป๋า สวยอย่างเงี้ยเขาก็จะลดราคาแบบ เหมือนปกติเขาขายแบบห้าสิบดอลลาร์ก็จะลดแบบยี่สิบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะเอาเห็นไหมคะ อย่างเงี้ย Calvin Klein อุ้ยอันนี้มันหลุดหรือเปล่า อันนี้กระเป๋า หลัง กระเป๋าน่ารักก็เยอะนะคะ อืม ค่ะเดี๋ยวไป shopping ก่อนนะคะอ่ะดู ของยี่ห้ออ่ะไม อันนี้ก็ Michael Kors ร้านนี้รองเท้าจะไม่เยอะเหมือนไอ้นั่นนะ จะไม่เยอะเหมือน Ross นะ
อืม
อันนี้ก็ ร้านนี้ สวยอยู่นะคะ กระเป๋ามิกกี้เยอะมาก สีม่วง อันเนี้ย อันนี้ของโค้ช กระเป๋าอันนี้อะดูมาเรามาดูนะคะ ว่ามันเท่าไหร่ที่นี่ ก็ร้อย ห้าสิบ
อันนี้มันอันนี้ก็มี
นอนหนุนคอ
ก็มีแนวล็อกอยู่เธอ
ที่ที่ล็อก ทีแรกว่า เออคุณแม่ดูสีชมพูอุ้ยสีชมพูได้ไงกระเป๋าแม่สีส้ม มันก็จะฉูดฉาดกันไป แล้วเบิ่งเบิ่งตอนเหลือกแต่สี ระยิบระยับกำมะหยี่ มีความแบบหย่อนแยงนี่เลย
เออพาไปหาเรื่องด้วยมัน ไอ้ที่ไอ้ไอ้
ที่อะไรคะ
ปูห้องน้ำน่ะนะผ้าปูห้องน้ำน่ะ
อ๋ออีกอีกทางนู้นค่ะ
ปะปะไปดูไปดูไปดูไปเบิ่ง
ค่ะค่ะค่ะ มันจะเป็นร้านเขาเรียกร้าน HomeGoods แล้วก็ร้าน T.J.MAXX นะคะ ก็จะขายของทางนี้ก็จะเป็นแบบ โซนขายของผู้หญิงกระเป๋าหมวกนั่นนู่นนี่ทางนู้นก็จะเป็นแบบทางบ้านนะคะ แบบเครื่องประดับบ้านนั่นนี่ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาทางโซน HomeGoods แล้วนะคะ เดี๋ยวมิกิจะถ่ายให้ดูนิดนึงนะคะ ว่ามันเป็นลักษณะยังไง นะคะ ก็จะมีแบบอุปกรณ์ แต่งบ้านนะคะ เยอะ ก็จะอย่างเงี้ยนะคะ ของห้องน้ำก็เดี๋ยวหา นี่ไงแม่ bedroom bathroom bath ทางนู้น เดินมาเลยค่ะเนี่ยค่ะ ของใส่บ้านเยอะแยะ ของนั่นนู่นนี่ <laughs> คุณแม่ คุณแม่สะออนหม้อเห็นหม้อหม้อที่นี่แบบเยอะมากนะคะ นี่ก็จะเป็นหม้อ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 มีทุกแบบมีทุกหม้อเลยค่ะ แม่บอกว่า <laughs> แม่บอกว่า
เอาไปแกง
อุ้ยหม้อเป็นตะแกรงพะแนงแซ่บ ไม่เกี่ยวอะไรกับหม้อ คนแกงอร่อยมันก็จะอร่อยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นหม้อใหญ่ เอาวะเอาไหม
มีหมองไว้
<laughs> มีเยอะ มีเยอะมากพวกกระทะ กระทะก็เยอะหลายแบบ
แม่ซื้อไปอีกสองใบอันนี้เฮ็ดกับข้าว
อืม
โอ้ยตาย
อุปกรณ์ อุปกรณ์นั่นนู่นนี่แนวใส่ของ
เดี๋ยวแม่ไปมาสอบกับเจียงอยู่เด้อของเยอะมากๆ
หม้อ หม้อต้ม กาต้ม เขาจะมีแบบหม้อก็จะเข้ากับกานะ เขาจะมีหลายๆสี อันนี้พวก ถังเก็บของนั่นนู่นนี่นี่นะคะมิกิก็ได้ วันนี้ก็ได้ อันนี้ travel size นะคะ เพราะว่ากำลังจะเดินทาง แล้วก็อันนี้เป็น travel size เหมือนกันนะคะ eyeshadow ขนตานะคะ แล้วก็ที่เขียนคิ้วของ Revolution ยี่ห้อนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ แป้งนะคะ แป้งอันนี้เออลืมไปแล้วนะคะว่าของยี่ห้ออะไร อันนี้ก็แบบแบบถูกขึ้นมานิดนึงนะคะอ๋ออันนี้มัน เนี่ย นี่ยี่ห้อมัน อันนี้ five dollar นะคะ อันนี้ของ Anastasia นะคะ Anastasia สิบแปดดอลนะคะ ราคาต่างกันมาก แต่ว่า Anastasia มิกิเคยใช้แล้ว สี่ห้าปีอะค่ะ กว่าจะพัง อันนี้ถูกกว่า เดี๋ยวซื้อมาลองใช้ดูนะคะ มิกิก็ได้แค่นี้นะคะ วันนี้นะคะ ก็ไปช็อปกับคุณแม่ คุณแม่ก็ได้ น้ำหอมนะคะ แล้วก็ได้แบบพวก อุปกรณ์แต่งหน้าต่างๆนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อ่า แกะเลยค่ะ อยากรู้ว่าขวดเล็กมันเป็นยังไงอะ โอ้ยประมาณสิบปีก็จะไม่ได้เห็นนะคะ คล้ายกันแกะ คุณแม่ คุณแม่เปิดเลย
ผิดหวังอย่างแรงเลย
คุณแม่เปิดแล้วคุณแม่ แม่แบบโอ้ยเอาเอาแบบขวดใหญ่ขึ้นมานิดนึงเพราะว่าอยากได้เป็นสเปรย์เป็นแบบฉีดเป็นสเปรย์เอาแม่เปิดเปิดเปิดให้ดูหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงเปิดให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะ ปรากฏว่าแบบลูกกิ้ง ซื้อมาขวดละร้อยกว่านะคะเฮ้ยมันใช่ร้อยไหมล่ะ อาจจะเออ ก็
ผิดหวังอย่างแรง
ไม่เป็นไรค่ะรูปลักษณ์ภายนอกมันหรูหราอยู่แล้วไม่มีใครรู้ อืม
ดูหน้าก่อน
ตอนแกะตอนแกะเออแกะได้แล้วแกะได้แล้วพอพอเปิดนะอุ้ย
เหมือนคนเมาค้างเลยจ้ะ
อ่ามันก็สวยไงคุณแม่ไม่เป็นไรหรอกอภัยอภัยอ่ะ ทีหลังเราก็ต้องดูว่ามันเป็นแบบลูกกิ้งหรือว่าเป็นแบบชีส
ก็ไปซื้อใหม่เนาะ ไปเอาขวดใหม่มา
โอ้คุณแม่ request ขวดเล็กไง
โอ้ก็อยากพกพาเนาะ
อ๋อมันโอเคอยู่หรอก แล้วนางก็ mention ด้วยนะว่าโอ้ย
นางจะฉีดแบบเนี้ย
อืม ไม่เป็นไรหรอกแม่ก็แม่ก็ต้องเป็นฉีดแต่ก็เอาลูกกิ้งไปที่หลัง อ่าตลกอีกแล้วอ่ะอ่ะเอาของมาไว้ในรถแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็จะไปช็อป จะไปช็อปอีกห้างหนึ่งแล้วจะขี่ไป อ่ะแล้วเรา